สวัสดีครับ ผม KRW-OAT-Gamer ผมจะมาแนะนำเกม Dead Space มาแนะนำวิธีการสู้กับกอริลลากอริลลามันจะโผล่มาครั้งแรกอะตอน Chapter สี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอมันอีกเป็นพักๆไป แต่ละ Chapter แล้วแต่ว่ามันจะโผล่ Chapter ไหน วิธีนี้เอาไปสู้ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน วิธีสู้อะเราจะใช้ปืนตัด พวกปืนตัดอะแล้วเราเอ่อวิธีสู้ก็คือให้เราโซโลก่อน โซโลก็กด L แอล สอง แล้วก็สามเหลี่ยมพร้อมกัน พอโซโลเสร็จปุ๊บให้เราอ้อมหลัง อ้อมหลังแล้วก็ยิงสีเหลืองๆอ่ะที่มันอยู่ระหว่างแขนอ่ะสองข้าง ให้ขาดนะ ยิงให้ขาดสองข้างอ่ะถ้ายิงขาดสองข้างเมื่อไหร่มันตายทันทีเลย เดี๋ยวไปดูกันครับให้เราโซโลก็อ้อมหลัง โซโลเสร็จอ้อม วิ่งอ้อมมาเลย
Anomaly detected. Quarantine activated.
ยิงสีเหลืองนะขาด พอขาดสองข้างปุ๊บมันก็ขิดทันทีเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้ พอเราโซโลเสร็จปื๊ดอ้อมหลังยิงสีเหลืองเมื่อกี้ผมยิงระหว่างแขนสองข้างนะที่มันอยู่เนี้ย ถ้ามันแตกสองข้างเมื่อไหร่อะแขนขาดเรียบร้อย โอเคก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ